สวัสดีครับพบกับ Nutsu GamerTV ครั้งนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ ระบบตกปลาเอ้าไม่ใช่ ระบบ Kingdom Pass นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยรายละเอียดว่า Kingdom Pass อะ ถ้าเราเก็บทุกวันทุกวันอะมันจะทันไหมเลเวล 80 เนี่ยที่เราซื้อมาเนี่ย ซื้อเจ้า glory pass มาเนี่ยครับ เนี่ยผมซื้อตัวนี้นะครับ ตัวเลเวล1ถึง80 เนี่ยครับ ซึ่งผมใช้เพชรฟ้าในการซื้อ แล้วก็เอ้ยไม่ใช่ ใช้เพชรแดงซื้อเพชรฟ้าใช้เนี่ยครับ ใช้เพชรแดงที่เราหามาได้ไปซื้อเพชรฟ้าแล้วเอาเพชรฟ้าเนี่ย เจ้าตัวนี้ไปซื้อ Kingdom Pass นะครับ นี่ ซื้อตัวนี้ ผมซื้อในแบบเลเอ้ยผมซื้อในแบบ นี้นะครับ ก็คือตั้งแต่เลเวล1ถึง80 นะครับ สามารถรับของได้หมดเลย ถ้าซื้อตัวทางซ้ายมือนะครับ ก็จะได้รับของรางวัลแค่ถึงเลเวล25 นะครับ ส่วนตัวตรงกลางเนี่ยก็จะได้เลเวล25 ทันที แล้วก็ ไปได้ถึงเลเวล80 นะครับ ซึ่งผมซื้อแค่ทางขวาไม่เอาเลเวล เลเวลผมจะเก็บเองนะครับ ซึ่ง พอมาดูว่าเราจะสามารถเก็บทันไหมใน 1 เดือน เพราะว่า เจ้าตัว pass เนี่ยมันจะบอกว่ามีอายุถึงวันที่ 1 เดือน 8 ก็คือมีอายุ 1 เดือนนั่นแหละ ตั้งแต่1 เดือน7เอ้ย1เดือน8เอ้ย1เดือน7สิ1เดือน7ถึงสิ้นเดือน 1 กรกฎาคมถึงสิ้นเดือน นั่นก็หมายความว่าเราต้องเก็บเลเวลให้ทัน ซึ่งต่อเลเวลอะเลเวลหนึ่งจะใช้ EXP จำนวน 150 นะครับ ในทุกๆเลเวล เลเวล1ขึ้นเลเวล2ก็ใช้ 150 เลเวล2ขึ้นเลเวล3ก็ใช้ 150 นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวล21 ผมทำ quest ขาดบ้างได้บ้าง วิธีอัพเลเวลของ Kingdom Pass นะครับ ก็กดมาตรงที่ quest นะครับตัวตรงนี้ก็ได้เนี่ยละ quest เนี่ย quest ด้านล่างตรงนี้ครับ เราก็สามารถกด ไปทำ quest พวกนี้ได้นะครับ อย่างเช่นอันเนี้ย quest รายวันก็จะได้ EXP 20 20 20 20 นะครับ แล้วก็มันจะสามารถ refresh ได้ 2 ครั้ง นั่นหมายความว่าวันหนึ่งเราทำได้ 3 ครั้งนะครับ แล้วถ้า quest ไหนเราไม่สามารถทำได้ เราก็สามารถ refresh ได้ เช่น เดี๋ยวผมกดรับ quest นี้ก่อนแล้วกัน quest ตกปลาเนี่ยผมทำได้ ผมไปทำตกปลามา 15 ที ก็กดรับ EXP เลย EXP ผมก็จะขึ้น ตรงนี้ จาก 40 นะครับ รับตรงนี้ก็จะบวกอีก 20 ปั๊บ ก็จะเป็น 60 นะครับ อันตัวนี้ก็จะทำไม่ได้อีกแล้วนะครับ ส่วน quest ไหนที่เราไม่สามารถทำได้เช่นแบบไปล่า MVP เราวันนี้เราไม่มีเวลาล่าเลยสมมุตินะ อันนี้เราก็กด refresh ทิ้งได้นะครับ ปั๊บเนี่ยมันก็จะเป็น quest ถ่ายรูปแทน ถ่ายรูปก็ง่ายๆครับ กดกล้องขึ้นมากดถ่ายไป3ทีเลย กดรัวๆปั๊บ2 3โอเค quest ถ่ายรูปนี้จะง่ายหน่อย ก็เสร็จครับ เสร็จ quest กดรับเลยปุ๊บแน่อีก2 quest เราก็ไปทำให้เสร็จนะครับ ในกรณีสมมุติว่าทำเสร็จแล้ว ทำเสร็จทุก quest แล้ว เราจะเอาหา EXP ได้จากไหนก็คือ refresh ไป อีก2รอบนะครับ นะอันนี้มันจะขึ้นว่า refresh ได้2รอบ ก็กดไปเลยครับปั๊บ อันนี้ในกรณีที่มันบอกว่า quest รายวันไม่เคลียร์ทั้งหมด จะ refresh ไม่ได้นะครับ ก็คือเราต้องเคลียร์ quest 4 quest เนี้ยให้หมด แล้วกด refresh quest มันก็จะมีมาให้ทำอีก4 quest พอทำเสร็จ4 quest นี้ เราก็กด refresh อีกทีหนึ่งเราก็จะได้ทำอีก นั่นหมายความว่าวันหนึ่งอ่ะเราทำได้ 1 2 3 4 4 3 12 12 quest นะครับ แล้วก็รายสัปดาห์อีก รายสัปดาห์ก็เหมือนกันครับ แต่จะไม่มี refresh ให้ตรงนี้แล้วนะ แต่ถ้า quest ไหนมันยากเกินไปเรากดตรงนี้ได้นะครับ กดเคลียร์ กดรีเลย รีทิ้งเลยอะไรประมาณนี้ครับ ส่วนอันไหนที่เราทำสิ้นสุดแล้วก็ ปล่อยมันไป แล้วก็จะมีภารกิจ season อีกนะครับ ก็คือจะได้ 200 เลยลืมบอกรายสัปดาห์ได้ 60 นะครับ แล้วก็ราย season นี้จะได้ 200 นะครับ ซึ่งก็รายสัปดาห์ราย season จะสามารถทำได้ครั้งเดียว แล้วก็ท้าดวลเหมือนกันครับ ท้าดวลก็ทำได้ครั้งเดียวเหมือนกัน ก็จะได้รับ EXP 300 นะครับ ทีนี้เรามาดูกันเลยว่าเราจะไปถึงเลเวล 80 กันไหม ผมขอเปิดตารางก่อน ปุ๊บ นี่ก็เป็นตารางที่ผมทำเอาไว้นะครับ ก็คือรายวันอ่ะ เราจะทำ quest รายวัน quest ละ 20 นะครับ แล้วก็มันจะมีจำนวน 4 quest refresh ได้ 3 ที ไม่ใช่ 3 ที refresh ได้ 2 ที แต่ว่า รวมๆแล้วทำ3ทีทำ3รอบนะครับ ก็จะได้ EXP มาทั้งหมด 240 นะครับ แล้วก็รายสัปดาห์นะครับ ก็จะเป็น 60 EXP ทำได้ 4 อัน refresh ไม่ได้ก็จะได้ 240 เหมือนกัน ราย season 200 จำนวน 6 quest นะครับ ท้าดวล 300 จำนวน 6 quest รีไม่ได้ รีไม่ได้ แล้วก็จะมีรางวัลเช็คอินรายสัปดาห์นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เช็คอินรายสัปดาห์ จะอยู่ตรงนี้เนี่ยครับ ตรงรูปจดหมายเนี่ยครับ มันจะบอกว่ารางวัลเช็คอินรายสัปดาห์จะ refresh ทุกเช้าวันจันทร์นะครับ หลังซื้อ glory pass แล้ว และ รางวัลเช็คอินจะเป็น 150 EXP นะครับ ก็คือจะได้ 150 ต่อสัปดาห์นะครับ ผมตีไว้ประมาณ 3 สัปดาห์นะ ก็คือรายวันอะถ้าเราทำทุกวัน 30 วันเราจะได้ 7,200 EXP รายสัปดาห์เราทำไปเลย 3 สัปดาห์ เพราะว่ามันจะ refresh ทุกสัปดาห์นะครับทำไป 3 สัปดาห์ ก็จะเป็น 720 EXP ราย season ไม่ refresh นะครับ ก็จะ 1,200 นะครับ ก็จะได้ 1,200 เนี่ย ก็คือเอา6คูณ2 100นะครับ แล้วก็อันนี้6คูณ3เราก็จะได้ 1,800 นะครับ รางวัลท้าดวล แล้วก็เช็คอินรายสัปดาห์ 3 สัปดาห์ ก็จะได้ 450 นะครับ รวมเป็น 11,370 EXP นะครับ ถ้าในเดือนนั้นมี 3 สัปดาห์ แต่โดยทั่วไปแล้วมันจะมีเยอะกว่านั้น อันนี้คือผมตีคร่าวๆนะครับ สรุป Kingdom Pass ต่อ1เลเวลก็คือใช้ 150 EXP เพราะฉะนั้นถ้าเราทำครบทุกวัน มีเวลา 3 สัปดาห์ เราก็จะได้ 75 เลเวลนะครับ 75.8 เลเวล เกือบๆถึง 76 เลเวลนะครับ เราก็มาดูว่า เราจะได้ 75 เลเวลปิดก่อน Kingdom Pass ถ้าผมทำทุกวันไม่ quest ไม่พลาดเลย มีเวลา 3 สัปดาห์ โดยทั่วไปแล้วมันจะมีมากกว่านั้น อันนี้ผมตีขั้นต่ำไว้นะ เท่าไหร่นะเมื่อกี้ 75มันจะได้ 75 ก็จะได้ของรางวัลถึงแค่ตรงนี้นะครับ นั่นหมายความว่าอีก 5 เลเวล เราอาจจะไปถึงก็ได้ ในกรณีที่มันมีมากกว่า 3 สัปดาห์ มันก็อาจจะถึงแหละ แต่ถึงไม่ถึงมันก็เหลืออีกนิดนึง เราอาจจะซื้อเลเวลสัก1เลเวลก็ได้นะครับ ซึ่งการซื้อ1เลเวลมันใช้ 1,200 เพชรฟ้านะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะมาก ถ้าเราไปแบบถึงแบบอีกนิดนึงจะถึงแล้วอย่างเงี้ย แล้วเราอยากได้ของในท้ายรางวัลของ Kingdom Pass มากนะครับ เราก็จัดเลย ซึ่งรางวัล Kingdom Pass ของเดือนนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ เนี่ยที่ขี่อยู่เนี่ย เป็นสัตว์ขี่นะครับนอนสบายเกินไปไหมและอีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับก็คือ การเก็บเลเวล Kingdom Pass เราเก็บไปเพื่อที่จะได้ ตัวนี้ครับ สิ่งสำคัญใน Kingdom Pass คือโอดินกล่องโอดิน Blessing นะครับ ซึ่งถ้าเราดูตามลายทางเนี่ย เราจะสังเกตว่าเราได้มาหลายกล่องมากเลยนะครับ อันนี้ขนาดผมปั๊บเนี่ย ขนาดผมมากี่เลเวลแล้วนะ21เลเวลแล้ว ถ้าผมได้รับทั้งหมดแป๊บหนึ่งซื้อเลเวลปุ๊บ เก็บต่อไปเรื่อยๆ ผมจะได้กล่องโอดินอีกเยอะเลย ดูนะครับ 5 6 7 12 13 14 15 16 17 10 22 23 24 34 35 36 37 38 43 44โอ้โหได้ถึง44กล่องเลยนะครับถ้าผมเก็บต่อไปแล้วยังไม่นับที่ผมรับมาแล้วนะ นั่นหมายความว่าอีก Odin Blessing เราจะนำคนอื่นไปมากจะทำให้เราเก็บเลเวลได้เร็วนะครับแล้วก็ ไม่เพียงแต่เก็บเลเวลได้เร็วนะครับมันก็จะยิ่งทำให้เราได้ของเยอะกว่าคนอื่นมีโอกาสได้ stamina เยอะกว่าคนอื่น แล้วก็หาเงินได้มากกว่า หาเงินได้มากกว่าแล้วก็ทำอะไรได้มากกว่าคนอื่นนะครับซึ่งผมมองว่า Kingdom Pass อะ ถ้าใครไม่มีถ้าใครไม่อยากเติมเงินเราก็ เสียสละเพชรแดงเอามาซื้อเพชรฟ้าแล้วก็มาซื้อ Kingdom Pass แป๊บเดียวเราก็หาเพชรแดงคืนได้แล้วครับ เพราะว่าเราเอาได้ Odin Blessing มาใช่ไหมเราก็เอาไปบอทพอบอทปั๊บเราก็ได้ stamina เราก็เอา stamina มาฟาร์มหาเพชรแดงคืนได้เหมือนเดิมครับ ซึ่งผมมองว่ามันคุ้มมากๆครับสำหรับการซื้อในแต่ละเดือน แนะนำให้เพื่อนๆซื้อเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเก็บเลเวลให้ Kingdom Pass นะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมทำกันด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ